ท่านคะเสร็จแล้วไปไหนต่อคะท่าน
เสร็จแล้วก็นอนพักสักแป๊บ
พาหนูไปดูหนังทิดน้อยหน่อยได้ไหมคะ
ทำไมถึงอยากดูทิดน้อย
คุยกับท่านใกล้ๆสิไปคุย
ไม่ห่างๆนี่พอแล้ว ไม่ไอไอเราก็มันเจ้าของรายการกันบอกว่าคุยใกล้ๆหน่อยมันน่าเกลียด
แต่ผมเห็นท่านเดินปรีเข้าไปเลยนะฮะ
เขาบอกใกล้ๆไง
ทั้งปรีทั้งตะโพเลยเมื่อกี้
จะไปดูหนังเรื่องทิดน้อย
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงอยากดู
เพราะว่ามีท่านไงคะเพราะว่ามีท่านไงคะเพราะว่ามีท่านไงคะ
เหรอ
ใช่ตรงนี้เป็นอะไรคะท่าน มีอะไรแดงๆติดอยู่ค่ะท่าน เอ๋ หูแดงเชียวนะคะท่าน
อืม หน้าก็แดงบางอันก็ม่วง
อุ้ย
โอเคชื่อชื่ออะไรครับ
เหมยหลินค่ะ
เหรอเพื่อนเรียกอะไรน้องเหมยหรือหลิน
แล้วแต่ท่านเลยค่ะ
เหรอ
ท่านอยากเรียกว่าอะไรคะ
เดี๋ยวที่รัก